สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มีอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในตัวของซอมบี้แมน UR กันนะครับผมนะไอตัวนี้แหละครับผมที่ยืนอยู่ตรงกลางนะครับผมนะต้องบอกก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยซอมบี้แมนนะพัฒนามาจากคลิปที่เราปั้นไปคลิปที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมนะอ่ะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวซอมบี้แมนกันสักหน่อยนะครับผมตอนนี้นะพลังอยู่ที่สิบห้าล้านนะครับผมนะจากคลิปที่แล้วเนี่ยพลังอยู่ที่สิบสามล้านใช่ไหมอ่ะตอนนี้เนี่ยผมทำการโยกย้ายกลยุทธ์อ่าไม่ใช่เป็นกลยุทธ์ดันพลังแล้วด้วยนะครับผมถ้าใส่เป็นกลยุทธ์แบบดันพลังเนี่ยตอนนี้พลังซอมบี้แมนน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อาจจะแตะประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดล้านเลยนะครับผมนะอย่างที่รู้กันเป็นซอมบี้แมน part สองนะครับผมที่เราจัดกันไปในคลิปที่แล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะด้วยกิจกรรมประมูลนะครับผมผมก็ประมูลเศษนะครับผมนะมาเพื่ออัพตัวซอมบี้แมนนะแล้วก็ตรงนี้เป็นประวัติขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะอ่ารับไปก่อนนะครับผมนอกเรื่องครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตของกันนะครับผมนะอัปเดตของนะครับผมอุปกรณ์เนี่ยผมก็ทำเป็นพลังไฟแล้วก็อัพดาวไปเกือบตันทุกอันแล้วนะครับผมนะอ่ะก็จะมีชิ้นนี้เนี่ยที่ตันไปแล้วนะผมสำหรับดาวนะเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นห้าดาวนะผมจากคลิปที่แล้วที่เป็นสี่ดาวใช่ไหมอ่ะแล้วก็ตัวการ์ด buff นะครับผมนะผมไปทำเป็นโบนัส speed สามช่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งรีไปค่อนข้างหมดไปเยอะอยู่พอสมควรนะผมนะเบ็ดเสร็จเนี่ยตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะครับผมนะทั้งซื้อในตัวของแม่กุญแจนะครับผมแล้วก็ในการรีนะครับผมนะกว่าจะได้มาก็เกลืออยู่พอสมควรเลยนะครับผม เจ็ดพัน เพชรนะเกือบหมื่นเพชรนะครับผมนะสำหรับการ์ดใบนี้ใบเดียวนะครับผมแต่ก็เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่าได้ได้คุ้มอยู่แล้วล่ะนะครับผมนะได้ได้คุ้มกับที่เราเสียไปอยู่แล้วสำหรับเพชรแล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยผมนะตีบวกปลุกตื่นครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไปทำเป็นซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวกมาแล้วนะผมแล้วก็มาตีบวกตรงนี้นะความเร็วเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีกเนี่ยผมนะอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วเนี่ยผมนะของตัวซอมบี้แมนของผมครับแต่ว่าผมจะให้ดูแค่ตัวเลขสองตัวหน้าแล้วกันนะผมนะผมอยากกักความเร็วไว้อยู่นะครับผมนะแต่ก็อยากให้คนดูได้ดูด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผมแล้วก็ปิดเลขสองตัวหลังไว้แล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นเท่าไหร่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะพันพันสี่ครับผมแต่แต่แต่พันสี่เท่าไหร่ไม่รู้นะอ่าสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ลองลองเดากันมาดูนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เพราะว่าผมก็ค่อนข้างยังอยากจะหมกอยู่นะครับผมนะอ่าสำหรับตัว buff speed ครับสำหรับเรื่องความเร็วเนี่ยผมมองว่าผมน่าจะปั้นซอมบี้แมนได้เร็วที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะณตอนนี้นะเพราะว่าในตัวของอดีเนี่ยผมนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยเขาไม่ได้จัดนะแล้วก็แบมสวีเกนเนี่ยที่เป็นอันดับสองเนี่ยผมนะเขาก็ทำอยู่แต่ว่าความเร็วก็ยังน้อยกว่าผมนะครับผมแล้วก็คนอื่นๆที่ผมเจอมาเนี่ยก็ยังความเร็วยังไม่เท่าผมนะก็ผมขออนุมานไปก่อนแล้วกันนะผมว่าผมน่าจะเป็นซอมบี้แมนที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟห้าแปดหนึ่งเนี่ยผมนะณตอนนี้นะขอขิงนิดนึงครับผมนะสำหรับตรงนี้มาเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill ของซอมบี้แมนกันสักหน่อยนะครับผมนะ skill ที่หนึ่งครับชื่อว่า combo ขวาน combo ปืนขวานนะผมนะโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะใส่เป้าหมายรายเดียวครับตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะถ้าโจมตีปกติของตัว ยู อาร์ นะครับผมมาดูกันที่ ulti ครับโจมตีสามครั้งต่อเนื่องใส่เป้าหมายแนวนอนนะสร้าง damage จาก สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับผมนะทำให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเนี่ยได้รับชำนาญเพิ่มความเร็วนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยติดชำนาญหวาดกลัวนะครับผมเป็นเวลาหนึ่งรอบนะชำนาญเพิ่มความเร็วของซอมบี้แมนเนี่ยก็จะ buff ความเร็วให้เพื่อนในทีมเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเยอะมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ขนาดยังไม่มีอาวุธเฉพาะนะตัวชำนาญหวาดกลัวเนี่ยก็คือล็อกพลังงานสามแต้มนะครับผมนะครอบคลุมหวาดกลัวครับแล้วก็ล็อกพลังงานที่ไม่มีผลกับผลต่อสู้นะครับผมนะผลต่อศัตรูนะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆให้ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมก็คือการบล็อกพลังงานนั่นแหละสามลูกนะครับผมแล้วก็การไล่โจมตีเนี่ยของแต่ละตัวละครนะจะต้องเสีย ในตัวของลูกไฟเนี่ยเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับผมแล้วก็ในตัวของ ulti เนี่ยถ้าสมมุติเป็นตัวที่ ulti แบบไม่ต้องเสียลูกไฟเขาจะโดนหักลูกไฟหนึ่งลูกไฟนะครับผมนะสำหรับการ ulti หนึ่งครั้งอย่างเช่นคิงจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่อ่าเป็นตัวละครหลักที่ต้องใช้ลูกไฟสองลูกในการ ulti เนี่ยถ้าโดนสถานะตรงนี้ไปแล้วอ่ะจะต้องใช้สามลูกไฟนะครับผมนะในการ ulti หนึ่งครั้งนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยทำให้ลูกไฟเนี่ยจะค่อนข้างขาดแคลนมากๆนะผมสำหรับใน meta นี้นะสำหรับตัวซอมบี้แมนเข้ามาครับที่โดนหนักๆเนี่ยก็จะเป็นแฟตนะครับผมนะแฟต part หนึ่งจะโดนหนักมากนะครับผมนะอ่าที่ผมลองเล่นมานะเพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยมันล็อกได้สามมันล็อกได้โดนและได้อ่าตัวเอ่อทีละสามตัวละครนะครับผมนะอ่าแต่ว่าแฟตเนี่ยมันได้ไล่ ulti มากกว่าสามรอบอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นนะที่มันจะไม่ที่มันจะที่มันโดนล็อกพลังงานอยู่มันจะไม่ได้ไล่โจมตีนะครับผมนะอ่าตรงนี้ก็คือการแก้แฟตประกายแสงในระดับหนึ่งนะครับผมอ่าไม่ใช่แบบว่าแก้แฟตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าประมาณว่าแก้แฟตได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ulti ตรงนี้ที่โดนหนักๆก็จะเป็นแฟตนะพวกอ่ากลยุทธ์ไล่โจมตีนะครับผมนะคิงนะครับผมไล่โจมตีอะไรพวกนี้มาดูกันที่เอ่อมาดูกันที่ passive นะครับผมนะเกาะวิญญาณขวานนะครับอ่าก็เพิ่ม เอช พี ถาวรให้ตนเองนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลบ damage นะแล้วก็จะมีการเปิดเปิดใช้นะครับผม skill เกิดใหม่นะก็คือตายเกิดนั่นเองนะครับผมนะแบบแบบตัวร่าง เอส เอส อาร์ ร่าง เอส เอส อาร์ บวกของมันเลยครับผมนะแต่ถ้าไม่มีเพื่อนยืนในสนามแล้วเนี่ยแล้วมันตายเนี่ยมันจะไม่ตายเกิดขึ้นมาอีกรอบนะอ่าสำหรับตรงนี้นะครับผมนะใช้ได้มากสุดเนี่ยสามครั้งนะครับผมนะตอนฟื้นฟูเนี่ยก็จะฟื้นฟูมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของค่า เอช พี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับตรงนี้นะครับผมนะสำหรับ passive ครับมาดูกันที่ passive ปลุกตื่นนะครับผมนะตรงนี้นะเมื่อเริ่มต้นเนี่ยจะได้รับชำนาญเพิ่มความเร็วนะครับผมนะก่อนโจมตีทั้งทีมจะเปิดใช้ชำนาญทะลวงได้หนึ่งครั้งนะครับผมนะใส่เป้าหมายหลักครับแต่ละคนเนี่ยจะเปิดใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะอ่ะมาดูกันที่ชำนาญเพิ่มความเร็วก่อนนะครับผมนะสำหรับ part สองนะที่ผมอ่าเป็นอยู่นะครับผมนะสำหรับตัวซอมบี้แมนของผมเนี่ยจะ buff ความเร็วนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ part หนึ่งเนี่ยจะ buff ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอ่าอันนี้คือ buff ตัวเองนะผมไม่ใช่ buff เพื่อนนะแล้วก็ชำนาญทะลวงนะผมนะก็คือการยกเลิกสถานะนะครับผมไม่ย่อท้อนะแล้วก็ชำนาญไม่ย่อท้อนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยอารมณ์มันจะไม่ได้แบบไม่ได้คล้ายกับยุงตีทะลุโลโกเฮสึขนาดนั้นนะครับผมนะมันจะเหมือนกับการแบบมันอารมณ์เหมือนซุยริวต่อยใส่โล่ของเกริวกันซุปอะครับเหมือนอารมณ์เหมือนลบการลบรอบการเคลื่อนไหวนะครับผมนะอย่างโล่โกเฮสึเนี่ยถ้าติดโล่ไปแล้วเนี่ยจะต้องมีตัวละครนะครับผมนะเคลื่อนไหวห้าครั้งใช่ไหมอ่าโล่มันถึงจะหายนะครับผมนะถ้าทีมเราเนี่ยได้รับสถานะตรงนี้นะก็อาจจะอย่างเช่นเหลือห้าครั้งนะครับผมที่ต้องเคลื่อนไหวนะแล้วฝั่งเราเนี่ยตีเข้าไปก็จะเหลือแค่สามครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่าลบรอบที่สี่ออกไปนะครับผมนะพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัว passive ของ ซอมบี้แมน UR ก็นี่คือทั้งหมดนะครับผมนะของ ซอมบี้แมนนะครับพวก skill แล้วก็ของที่เรามาอัปเดตกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในเกมสักหน่อยนะครับผมนะซึ่งใน พี วี พี เนี่ยผมก็ได้ลองตีกับคนอื่นไปบ้างแล้วนะผมนะเดี๋ยวจะให้ดูเกมที่ตีกับแอตตาก่อนแล้วกันนะผมนะเกมแรกเกมหนึ่งนะผมโอเคครับผมเข้ามาสู่ในเกมนะผมนะฝั่งเขาเนี่ยแอตตานะก็จะมีซอมบี้แมนเหมือนกันนะผมนะแต่ว่าเหมือนจะยังปั้นได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับผมนะฝั่งเราเนี่ยปั้นได้สุดกว่านะอ่าก็เลยเร็วกว่านะครับผมมาจังหวะนี้ซอมบี้แมนของผมเปิดไปครับผมสองล้านเจ็ดนะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า base พื้นฐานของตัวซอมบี้แมนเนี่ยมันเป็นตัวแท้งนะครับผมนะที่ผมดูในตัวของเอ่ออัพขั้นปลุกตื่นนะครับผมแล้วก็ดาวเหลืองนะอ่ามันจะเป็นเพิ่มอัตราต้านทานนะครับผมนะซึ่ง base ของมันน่ะจะเป็นตัวแท้งนะครับผมสำหรับตัวซอมบี้แมนนะแต่ผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยจะเล่นเป็น damage กันนะอ่าซึ่งผมก็เล่นเป็น damage นะครับผมเพราะว่าของที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมันเป็นของ damage ทั้งหมดนะอ่าโบนัส speed สามช่องก็เป็น off damage นะครับผมนะอุปกรณ์ก็เป็น off damage นะครับผมผมก็เลยเป็นเล่นเล่นเป็น damage ไปเลย ในจังหวะนี้แฟดมาผมร้อยสิบหกล้านครับโกยสึกของผมนี่ครับผมต่อยธรรมดาครับเพราะว่าโดนอ่าในตัวของซอมบี้แมนนะอ่าแต่อันนี้จะเป็นซอมบี้แมนตัดลูกไฟนะครับผมนะยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเท่าไหร่นะครับผมและตัวคิงมาแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ลูกไฟเขามีสองนะครับผมนะตอนนี้เหลือแค่หนึ่งแล้วนะครับผมทั้งทั้งทั้งที่ตัวคิงเนี่ย ulti มันจะไม่เสียลูกไฟนะอ่าแต่เมื่อกี้คิง ulti นะครับผมก็เลยเสียลูกไฟนั่นเองนะครับผมนะอ่าเนี่ยครับผมซอมบี้แมน ulti ไม่ใช้ลูกไฟนะแต่ว่าโดน skill ของซอมบี้แมนของผมเข้าไปนะก็จะเลยก็เลยจะใช้ลูกไฟนะครับผมตอนนี้ก็จะตีธรรมดากันนะครับผมนะแฟนของผมก็จะไล่โจมตีอยู่นะยังเหลือลูกไฟอยู่ครับผมอ๋อไม่ใช่ยังเหลือลูกไฟครับตอนนี้รอบอ่ารอบการรอบชำนาญหวาดกลัวเนี่ยหมดแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ยาวๆไปครับผมแฟนของผมขอส่วนครับอีกร้อยห้าล้านนะครับผมแล้วยังไงสิตัวกระบองผมขอตีธรรมดาหน่อยครับพี่จังหวะนี้ก็เอาล้านสามครับผมนะ meta ที่ต้องตีธรรมดาครับผมแล้วยังไงสิเหลือสามตัวเท่านั้นครับเหลือสี่ตัวครับผมนะแต่ซอมบี้แมนนอนอยู่ครับแล้วตัวแฟนของผม มาแล้วจังหวะนี้อีกยี่สิบเก้าล้านนะผมฝั่งเขาในติดโล่แล้วนะแล้วโดนโอ้โหแล้วโดนลูนแทงไปตายสองเลยครับจังหวะนี้ตายสองสยองขวัญแล้วซอมบี้แมนมาแล้ว ยังไงซีอีกสี่สี่แสนห้าหรือสี่ล้านห้าเมื่อกี้เนี่ยจังหวะนี้ขออีกนะสามแสนหนึ่งครับผมนะ มากระบองเหล็ก อีลูกรักของพ่ออีกหกแสนสามเองว่ะตีไม่ค่อยเข้าเลยว่ะติดโล่เด็กนี่ครับผมนะมาแล้วจังหวะนี้คิง ulti ไปครับผมแล้วฝั่งผมเนี่ยจะเป็นไล่โจมตีนะซึ่งผมใส่ตัวไล่โจมตีเนี่ยมาให้ในตัวของฝั่งปีศาจแล้วเนี่ยผมนะซึ่งแฟดเนี่ยมันจะได้ไม่ไล่โจมตีบ่อยนะผมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสียลูกไฟนะแล้วโค้ชสื่อมาแล้วจะปิดเกมได้ไหมจังหวะนี้อีกสามแสนแปดครับผมยังปิดเกมไม่ได้ครับแล้วฝั่งเขาโจมตีล้มเหลวรัวๆแล้วผมและเจนอตมาแล้วจังหวะนี้อีกร้อยสามล้านนะผมเสียไปสามลูกไฟนะเพราะว่าเขา ulti นะครับผมเมื่อกี้นะแล้วจังหวะนี้แฟดของผมมาแล้วอีกสิบกว่าล้านนะครับผมอุ้ยแล้วระเบิดมาติดโล่กันหมดเลยครับแล้วซอมบี้แมนมาแล้วไงอีกแสนเจ็ดเองครับผมมาจังหวะนี้อีกหกล้านหนึ่งนะครับผมนะน่าจะหกล้านหนึ่งนะไม่ใช่หกสิบเอ็ดล้านนะครับผมสองสองว่าใหม่แล้วคิงผมนั่นได้ตีธรรมดาแล้วผมนะโดนบล็อกลูกไฟไปครับจังหวะนี้เนี่ยที่คิงที่คิงมันได้ตีธรรมดาเพราะมันไม่มีลูกไฟเหลือแล้วนะครับผมนะมันเลย ulti ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้หนึ่งลูกไฟนะว่ามันโดนตัวสถานะของซอมบี้แมนนะครับผมนะเมื่อกี้นะแล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมนตีไปครับผมอีกสี่ล้านห้าครับเนี่ยโล่โล่ลบหายไปแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้นะอ่าแล้วเด็กมาต่อครับผมจังหวะนี้ติดโล่ไปอีกรอบแล้วครับ แล้ว ยังไงซิกระบองเหล็กลูกพ่อเนี่ยผมตีทะลุโล่นะครับผมนะเพราะว่าได้สถานะของตัวซอมบี้แมนมานั่นเองเนี่ยผมนะก็น่าจะเห็นภาพกันชัดอยู่เนาะสำหรับตัวลบโล่นะครับผมนะมันอารมณ์มันเหมือนจะเปิดใช้ตอนถึง damage พิฆาตอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่อีกสักเกมนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตีกับแบมสวีเกนแล้วกันนะผมนะเป็นอันดับสองของลานประลองนะผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่ชนะหรอกครับผมเพราะว่าเขาเก่งกว่าผมนะอ่าแต่จะให้ดูกันนะครับผมนะแบบว่าเกมที่มันสูสีนิดนึงอ่าเจอกับแบมสวีเกนนะผมอันดับสองของลานประลองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเป็นอันดับสามนะยังผ่านคนคนนี้ไม่ได้นะผมนะแต่ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีพอสมควรนะผมเพราะว่าผมเคยมาลองตีแล้วแหละนะผมนะสำหรับแบมสวีเกนครับมาจังหวะนี้ซอมบี้แมนของผมได้เปิดก่อนครับแปดล้านหกเข้าไปครับผมนะของซอมบี้แมนเราน่าจะสุดกว่านะครับผมแต่ว่าแฟนของเขาเนี่ยสุดกว่าเราแน่นอนนะครับผมนะแฟนของเขาสุดยอดมากนะครับผมสำหรับแบมสวีเกนนะอ่า จังหวะนี้แฟนของผมก็สวนไปครับเก้าสิบเอ็ดล้านนะครับผมจังหวะนี้ ulti ไปครับผมนะเสียลูกไฟไปแล้วครับผม จังหวะนี้ซอมบี้แมนตีมาสามสิบสองล้านนะครับผมขนาดเป็นตัว buff speed เนี่ยตีโคตรแรงนะครับผมและแฟนของเขาได้แค่จิ้มธรรมดามาครับเพราะไม่มีลูกไฟนะตัวเด็กก็ได้ ulti มาครับผมแต่เสียหนึ่งลูกไฟนั่นเองนะครับผมนะจังหวะนี้ แล้วคิงผมได้แต่ตีธรรมดาไปครับผมนะไม่มีลูกไฟอีกแล้วครับ มาแล้วจังหวะนี้ไงสิร้อยยี่สิบแปดล้านนี่ครับผมนะมาแล้วก็บอกเลยผมอู้จังหวะนี้ขอตีธรรมดาไปก่อนนะครับผมแล้วแฟดเนี่ยไม่ได้ไล่โจมตีนะสำหรับฝั่งเขานะครับผมแล้วแฟนผมได้ไล่โจมตีแล้วครับเพราะว่าครบสามตัวละครแล้วนะผมนะตีไปสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะผมมา แล้วเมลซากาของเขาครับตีมาธรรมดาจังหวะนี้แล้วแฟนของผมขอส่วนรัวๆครับผมสามร้อยเก้าสิบล้านนะครับโคตรแรงครับผมและรูนโอ้โหแทงมาคิงผมแตกเลยครับสามสิบเอ็ดล้านเนี่ยผมนะแทงทะลุโล่มาจังหวะนี้ไปสื่อต่อยมาอีก สองพันครับผมแล้วแฟนของผมจังหวะนี้ผมจะสวนอีกสองร้ ร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับผม สองร้อยแปดสิบ ล้านครับไม่ใช่ ยี่สิบแปด ล้านพูดผิดนะครับผมจักรพรรดิเด็กมาจังหวะนี้ ยี่สิบหก ล้านนะครับผมนะจากการทีธรรมดาแล้วแฟนเขาได้ไล่โจมตีแล้วครับผมนะซึ่งสถานะเนี่ยน่าจะหมดไปแล้วนะครับผมนะแต่ได้ไล่โจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับผมพอฝั่งผมเนี่ยตายกันหมดก่อนนะครับผมนะมาจังหวะนี้ฝั่งผมเนี่ยขอเปิดก่อนนะผมเก้าสิบแปดเอ้ยแปดสิบเก้าล้านนะครับผมเป็นอะไรเนี่ยลิ้นพันเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วฝั่งเขาก็สวนขึ้นมาเหมือนกันครับเก้าสิบเก้าล้านนะผมแล้วซอมบี้แมนผมไม่ได้โชว์เลยครับผมนะแฟดตีแตกไว้ก่อนครับจังหวะนี้ไม่ได้ออกครับผมแฟดของผมยังไงสิ จังหวะนี้แปดสิบแปดล้านนะครับผมนะจะได้เห็นซอมบี้แมนโชว์หรือเปล่าครับต้องมารอดูกันนะจังหวะนี้หกสิบเจ็ดล้านนะผมจากตัวโกเฮสึครับตัวแท้งของเราแล้วซอมบี้แมนของเขามาแล้วจังหวะนี้บล็อกลูกไฟผมมาครับแต่ผมผมไม่ได้บล็อกเขาครับผมอ่ะนี่แหละนะครับผมนะคือสิ่งคือจุดที่ผมแพ้แล้วเราตีไปสี่ร้อยกว่าล้านนะผมเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผมคือจุดที่ผมแพ้นะเพราะว่า เปิดมาเนี่ยแฟนของเขาไล่โจมตีมานะผมซอมบี้แมนของผมมันแตกก่อนครับอ่ามันไม่ได้ยืนนะครับผมนะเพราะว่ามันได้เปิดก่อนนั่นเองนะครับผมตามปกติแล้วอ่ะมันควรจะลุกขึ้นมาใช่ไหมเอ้ยมันควรจะลุกขึ้นมาทีหลังแฟดไล่โจมตีใช่ไหมอ่าอันนี้มันก็มันลุกขึ้นมาก่อนนะผมนะมันเลยแตกครับผม เราเลยไม่ชนะครับจังหวะนี้ตีมา เก้าแสนสาม ครับผม ผมดาบแทงมาครับผมใส่ฝั่งผมมายังไงสิตัวซอมบี้แมนมาแล้วอีกหกล้านสี่เนี่ยครับผมฝั่งผมได้ไล่โจมตีแค่ทีเดียวเท่านั้นแน่นอนจังหวะนี้ซอมบี้แมนล่วงไปอีกแล้วเนี่ยผมนะเอ่อซอมบี้แมนของแบมสวีเกนเนี่ยผมจังหวะนี้ยี่สิบล้านนะผมจากแฟดของแบมสวีเกนนะและยังไงสิกระบองเหล็กได้แค่ตีธรรมดาครับผมเพราะไม่มีลูกไฟครับมาแล้วแฟด ยังไงซิซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้แมนนะผมกระบองเหล็กของผมล่วงไปแล้วครับจังหวะนี้ถึงคราวของซอมบี้แมนผมจะได้โชว์หรือยังไม่ได้โชว์แล้วครับผมนะแฟดน่าจะตีแตกก่อนแน่เลยครับผมมา จังหวะนี้ มาอีกสี่สิบสามล้านนะผมแล้วซอมบี้แมนผมล่วงไปเลยครับผมหลุดออกจากสนามไปเลยครับตอนนี้ แม่หลุดออกจากเกมมาแล้วผมตัวโชว์ของเราแล้วจังหวะนี้ผมผมจะล้มเขาได้หรือเปล่าครับสำหรับแบมสวีเกนนะผมตีไปครับได้แค่ห้าแสนเท่านั้นเนี่ยผมนะยังเจาะไม่เข้าผมแล้วโกเซมาแล้วจังหวะนี้มาอีกล้านแปดแล้วผมตีไม่เข้าเลยครับอุ้ยแต่โลกเขาเหลือศูนย์นะโลกเขาเหลือศูนย์นะแต่ว่าแฟดของเราเลือดเหลือศูนย์นะผมถึงโลกเขาจะเหลือศูนย์แต่แฟดของเราเลือดเหลือศูนย์ครับ เรียบร้อยจังหวะนี้แล้วก็ปิดเกมไปเลยนี่ครับผมนะโอเคเอาแบมลงไม่ได้จริงๆนี่ครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวซอมบี้แมนเนี่ยผมนะเฮ้ยหันมาดีๆดิอ่ะก็จะเป็นเอ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวซอมบี้แมนครับกำนันนะครับผมนะกำนันกำนันบี้นะอ่าพลังสิบห้าล้านนะครับผมซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเร็วที่สุดในเซิร์ฟนะตอนนี้นะครับผมนะอ่าถือว่าของหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ทำได้ค่อนข้างสุดอยู่พอสมควรในมีมี speed สามแถวนะผมนะของก็ความเร็วเซตพลังไฟเนี่ยใกล้อัพได้เต็มหมดแล้วนะครับผมนะอ่ะก็คิดว่าเราน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเร็วในแถบๆนี้อยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ เรื่อง skill ต่างๆของมันเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะอ่ามองมองในภาพรวมเนี่ยผมว่ามันดีอยู่แล้วแหละอ่ะแต่เซิร์ฟผมเนี่ยไม่ค่อยมีคนจัดนะผมสำหรับตัวซอมบี้แมนนะเห็นไม่แค่ไม่กี่คนนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีตัวที่ค่อนข้างน่าจัดมากกว่านะครับผมนะอย่างเช่นราชาทะเลลึกฟุบุกิหรือว่าอัศวินจักรกลที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับผมแต่ผมก็มองว่าตัวซอมบี้แมนเนี่ยมันเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะอ่ะที่ผมเอามาเล่นนะครับผมเพราะว่าตัว buff speed อ่ะมันจะเล่นได้นานกว่ามันจะเล่นได้แบบมันจะเล่นได้นานกว่าตัวอื่นๆนิดนึงนะครับผมนะอ่าลองลงมาจากคอนะครับผมเพราะว่ามันเล่นได้แบบยาวๆจนกว่าจะมีตัว buff speed มาใหม่อ่ะนะครับผมนะสำหรับตัว speed ครับแนะนำนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าใครแบบงบไม่พอจัดจริงๆก็สามารถข้ามได้อยู่นะอ่าซึ่งวิธีการแก้ทางของมันเนี่ยก็อาจจะเอาตัวที่สามารถเพิ่มลูกไฟให้กับทีมเราได้มานะครับผมนะอย่างเช่นเกลวินหรือโซนิกอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมนะใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับซอมบี้แมนของผมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม